สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับผม ตอนนี้ บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับได้มีโอกาสมา บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับผม นี่ก็เป็นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ผมมากับเอ็มเดอร์นะครับก็ บ้านก็ไม่มีใครอยู่นะครับสงสัยน้องเขาพักผ่อนอยู่นะครับแต่ผมขอแค่ ได้เห็นบริเวณนะครับบ้านนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งก็พอนะฮะ นี่นะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นแบบอย่างใช่ไหม สวยนะครับ ในชีวิตนะครับถ้าเกิดว่ามีบ้านแบบนี้นะครับผมว่าสุดยอดแล้วนะครับ นะฮะ สวยมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าแบบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้นะโอเคเลยนะฮะทุกคน แต่ก็ดูแล้วก็เหมือนก็เหมือนอยู่นะครับก็เหมือนอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็กำลังหล่อเสานะครับ FC นะครับก็เป็นบ้านที่มาตรฐานนะครับ บริเวณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ ตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนานะครับแต่ว่าเขาเพิ่งหว่านข้าวนะฮะ นี่ครับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติครับมีถนนลาดยางตัดผ่านนะครับ ลาดยางอาจจะไม่ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดู นะครับบ้าน ที่ทำใหม่กันนะครับ ก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะนะครับที่น้องมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ มีเงินนะครับมาทำบ้านใหม่ เชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับที่มีโอกาส มีชื่อเสียงมีเงินทองเนี่ยนะครับก็ ถ้าเกิดว่าสักครั้งหนึ่งก็มีบ้านในฝัน นะครับทำเป็นบ้านที่แบบมาตรฐานก็โอเคนะครับ โอ้รู้สึกว่ารถ ซีเมนต์คอนกรีตมานะฮะ FC ซีแพคนะฮะ เขาเข้ามานี่หรือเปล่านะ ครับผมก็ได้เข้ามาจุดบริเวณที่ ช่างนะครับเขาทำบ้านนะครับผม ก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายอะไรนะครับ ได้แต่ถ่ายทอดออกมาให้ FC ได้ รับชมกันนะครับผม ก็รถนะฮะซีเมนต์ซีแพคนะฮะก็จะมานะครับเทปูนนะครับผม บรรยากาศวันนี้นะครับก็แดดนะครับ จ้านะฮะแต่ว่าระหว่างทางก็มีฝนลงมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอกวัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีฟางมีหญ้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูน้องวัวหน่อยนะครับ นี่น้องวัว ทักทายทักทาย เจ้าโฮสวัสดีครับ อยู่กับน้องบัว นี่นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคอกบัวเนาะนะครับ ไม่ทราบว่าคอกแพะอยู่ตรงไหนครับ เอาติดกันเลยเหรอครับ เอาเหรอเอาเราไม่เห็นน้องแพะ สวัสดีสวัสดี อันนี้คอกแพะใช่ไหมนะครับ อันไหนเนาะนะครับทองพูนเหรอฮะใช่ไหมครับ FC สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีโยผมก็ไม่รู้นะว่าแพะของน้องชื่ออะไรที่ทองพูนใช่ไหม FC นะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ก็น่ารักดีนะ FC นะครับผมมีอยู่2ตัวนะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้กินอะไรเนาะนะครับเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนะ กินอะไรเอ่ยน้องวัวก็มองนะครับ โยโฮโยโฮทักทายนะครับ แน่คันนะคันนะ <laughs> นี่สวัสดีจ้า ทักทายนะครับ นี่ครับน้องนะครับเล่นด้วยนะครับผม น้องแพะนี่ก็น่ารักนะทุกคน หัวติดแล้วมั้งเนี่ย หัวติดไม้เนี่ย อ่ะกำลังจะเอาหัวออกนะ ออกได้ไหมออกไหมนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โอเคออกได้ละ มันจะมีร่องไม้อยู่นะครับ นี่ อึ๊บ นี่ เขาถามหน่อยครับแพะชื่ออะไรนะฮะ
อุ้ยหนูก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นคือกัน
อ้าวเหรอครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนไม่มีใครอยู่นะเนี่ย
เพิ่นเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้
เอาเหรอเพิ่งออกไปเหรอครับ ก็ พี่เขาบอกว่าอุ๋งอิ๋งเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะฮะ ก็เวลาแดดออกก็ร้อนร้อนนะฮะ สวยครับ FC นะครับดูโครงผมก็ว่าสวยแล้ว นะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งสุดยอดแล้วเนาะนะครับ นี่ครับเขาก็จะหล่อเสานะฮะทุกคน ร้อนจัง ก็ตรงนู้นก็เป็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ้านหลังเล็กนะฮะ ร้อนครับ นี่ครับก็เป็นจุดบริเวณบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็หลักๆก็มีทุ่งนานะครับ ทุ่งนาเป็นหลักเลยนะครับ ก็ถมดินแล้วก็สร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับผม โอ้ถ้าบ้านน้องเสร็จนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ FC นะครับผม แม่ติ๋มนี่ แม่ติ๋มไปแล้วเหรอครับ ยังไม่ทันได้ทักเนาะนะครับ โอเคนะครับ ครับตอนนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็
เป็นว่าแม่น้อยเพิ่นเป็นจั่งใด
พักผ่อนอยู่
บ่สบาย
เพิ่นมาแล้วแม่นบ่คะ
นะครับ แล้วก็
มาแล้ว
อ๋อ
แม่น้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปในเมืองนะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว้าวนะครับ รูปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ข้างหน้าเลย
อันนี้เป็น ป้าน้องอิ๋งเนาะค่ะ
อ๋อป้าน้องอุ๋งอิ๋งเหรอครับคุณ
หมาน้องอิ๋ง
โอเค
ค่ะ FC ให้มาถ่ายสมพงษ์ ยังบ่เคยเห็นสมพงษ์
อ๋อ
กบไม่ใช่เหรอ
กบสมพงษ์
มันสิหายากอยู่เหรอ
<laughs> อยู่ตรงไหนล่ะทีนี้
สมพงษ์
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 สมพงษ์อยู่บ่น้อสมพงษ์บ่แม่น ย่างไปถึงอยู่
สมพงษ์อยู่ไหน
เนี่ย FC ให้มาถ่ายสมพงษ์
แล้วสมพงษ์มีกี่ตัวครับ
สมพงษ์ไปใส่อีกดอกมันมีทั้งเบิดที่มันนั่งนี่เนี่ยจะมีอยู่3 ตัว
สามโต
3ตัวนะ สมพงษ์มี 3 ตัวนะครับ
และมันนั่งอยู่ตัวเดียว
สมพงษ์แล้วก็มีสองโต
มีสมศรีมีสมพงษ์มีสมชาย
อ๋อมีไอ้นั่น น้องกบี้อ่ะอันนี้สมพงษ์มันมาค่ะเนี่ยค่ะ
ฮะ ตัวไหนล่ะ
สมพงษ์เนี่ยเป็นเพศผู้
อยู่ไหนเอ่ย อ้าว
มีสมศรีแล้วก็สมชาย
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
สมศรีบ่อยู่
อยู่นี่เองเป็นตัวเลย <laughs> เดี๋ยว
ใช่ตัวใหญ่มาก ค่ะ
สมศรีไปทางใดดอก
อันนี้สมพงษ์ เป็นตัวผู้แล้วก็เขาจะมีเมียเขาอีกสองตัวสมศรีกับสมชาย
อ้าวอันนี้คือสมพงษ์ใช่ไหม
ใช่
ชัวร์นะ
โอ้เขาดังมากเลยนะเธอ
โอเคผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
อืม ยอดดีกว่าทองพูนกับทองพานอีก
อืม
<chuckles> ใช่บ่ค่ะ
อ้าวเจอสมพงษ์แล้วนะฮะ
ป้าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บ่ถามหาแม่หน่อยเพราะว่า FC บอกว่าเพิ่นบ่สบายแล้วก็เมื่อวานบ่ได้ไปเมื่อวานขึ้นไลฟ์สดอยู่หน้าร้าน
ลุยน้ำนะฮะ โอ้
FC ก็เม้นมา เพิ่นบอกว่าเนี่ยขากลับ
โอ้
SM เนี่ยแวะบ้านอุ๋งอิ๋งสิไปถ่ายบ้านอุ๋งอิ๋ง เออแล้วก็ ไปเยี่ยมแม่หน่อยด้วยว่าซั่น
เพิ่นเพิ่งจะออกไปประมาณ5
อืม
นาที
ก็เลยซื้อแบรนด์มาฝากเพิ่น
สวนกัน ครับสวนกัน
หนูเห็นอยู่เพิ่นขี่รถสีดำๆน่ะ
อ๋อสีดำนี่แม่ติ๋มแม่นมติ๋ม
ขี่กายบ้าน บ่แม่นรถกระบะน่ะพ่อเอกขี่กระบะ
เพิ่น แม่นแม่นแม่น
อืมมีพ่อเอกแล้วก็แม่
แม่หน่อย
หน่อยเพิ่นขี่กายบ้านเมื่อกี้หนูเห็นคุ้นๆอยู่ค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละ แต่ว่า
อ่า
เพิ่นไปในเมืองเดี๋ยวเพิ่นก็คงมาแล้วมั้งค่ะ
ไปในเมืองเดี๋ยวกลับ ไปบ่โดนดอกมั้งเพราะว่ามื้อนี้ไปเล่นไกลอยู่
ค่ะ ไปเล่นอุบล
จ้ะ
ค่ะ
เพิ่นต้องไปเร็วกว่าเก่า
เพิ่นสิตามอุ๋งอิ๋งไปบ่คะมื้อนี้
ไปมื้อนี้ไปค่ะ
มื้อนี้ไปเนาะ แต่ว่าน้องนั่นแหละก็สิตื่นก็ประมาณบ่าย 3 ค่ะบ่าย3บ่าย4
นี่ครับรูปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม
FC บอกอยู่
นะแปะตรงหน้าประตูรูปนี้สวยที่สุดแล้วนะครับ
<laughs> FC ฮู้ฮู้เด้
แม่น FC เพิ่นติดตาม
บอ กรายละเอียดหมดบอกว่าถ้าไปหาน้องเนี่ยให้แอดไปหาช่วงบ่าย3นะ
ว้าวนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่
พอบ่าย3 โมงกว่านี่
ก็เห็นแค่รูปก็พอนะ FC เนาะให้น้องพักผ่อนนะครับน้องจะได้มีแรงทำงานในคืนนี้นะครับ
แม่นเพราะว่ามื้อนี้ไปไกล ก็
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าวันค่ะ
ปาวันปาวัน
ป้าวัน
ป้าวัน
ปาวันค่ะ
ป้าวันก็เป็นป้าแท้ๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม
สรุป
เป็นป้าเป็นเอื้อยพ่อใหม่เพิ่น
สม สรุปสมศรีกับสมชัยหาบ่เจอ
เป็นเอื้อยเป็น
ของพ่อใหม่เพิ่น
พี่สาวของพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
พี่สาวของพ่อเอก
พ่อเอก
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ป้าวันนะครับผมจะได้รู้จัก <laughs> อืม
ปาวันบ้านเพิ่นกำหนดการเพิ่น
ปีหนึ่ง
สร้าง ปีหนึ่งแม่นบ่คะอ๋อ
โอ้ปีหนึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ
ค่ะนี่เพิ่งจะสาม
ไวอยู่เดะแหม
จักเดือนเอง
อันนี้
นี่เดือนที่สองค่ะ
ตามรูปไหมฮะ
นี่เพิ่งจะยกเสามื้อนั้นนี่
อ๋อหนูว่าสิมาอยู่แต่ตอนนั้นบ่มีรถแหมก็เลยบ่ได้มา ค่ะ
ใช่ตามรูปไหมครับ
ค่ะ
รู้จักเพิ่นอยู่นี่แมงกะบี้
แมงกะบี้เออ
ครับแมงกะบี้ครับ <chuckles> ก็มีโอกาสมาครั้งแรกนะ
<chuckles> ค่ะ
เห็นแต่เขามาถ่ายแบบคนในวงมาถ่าย
ก็มีแต่ในวงวังเสาร์เพิ่นมากิน
เราก็อยากจะมาเห็นสักครั้งหนึ่งนะสักครั้งหนึ่งเพราะไม่ค่อยมีโอกาสได้มา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ มืดเลย
อุ๊ยอากาศร้อนนะเนี่ย
โอเค ค่ะ
เหงื่อออกเลย
ดีค่ะอันนี้เอาน้ำมาให้แขก
พุ่นไอ้แม่น้อยอยู่พุ่นค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่น้อยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เลิกกบเห็นสมศรีกับสมชาย
สมไส้เพิ่นลงไปไสดอกกับ
สมพงษ์ สมพงษ์เนาะ
สมชายเนี่ยตัวผู้แม่นบ่คะ
สมศรี ค่ะ
อ๋อนี่ก็สมพงษ์นี่ไงแมงกะบี้
สมศรีเพิ่นจะโตยาวๆขาวๆ
แมงกะบี้ไหว้สิคะเนี่ย
หือ เดี๋ยวนะคือน้องกบเนี่ยเขา
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กินอะไรอะครับ
สวัสดีค่ะเลยนะ
เพิ่นก็กินอาหารเม็ดอยู่ค่ะเพราะว่า
แมงกะบี้
FC เพิ่นเอามาให้
อ๋ออาหารเม็ด
อืม
กบกับปลาเนี่ยถามด้วยความไม่รู้กินเหมือนกันได้ไหม
ได้
อะได้ใช่ไหมครับ
ได้
ถ้าอย่างงั้นขนมปังได้ไหมอะ
ขนมปังมันบ่กินเดะนี่
โอเคไม่เหมือนปลานะ
ค่ะ
โอเค
ปลากิน
อ๋อนี่ไง
อาจจะต่าง
นมปัง
ก็ให้เอื้อยเนี่ยพาไปดูนี่นะทองพูนกับทองพานไหม เพราะว่าเราแยกไม่อ่อกว่าหน้าตาทองพูนทองพานคล้ายๆกันเลยแต่ว่าทอง
อยู
ทองพูนจะสีด่างค่ะ
พาน ทองพานนี่สิตัวใหญ่กว่าแม่นบ่ค่ะที่เอามาให้
ตัวเล็กไหม
ทองพานตัวใหญ่กว่า
ทีหลัง ค่ะ
ทองพานเป็นพี่ไหมครับ
ทองพานเป็นพี่ค่ะ
เป็นพี่ตัวใหญ่กว่าเอามาให้รอบสองทอง
โอเคโอเค
ทอง
อืม
พูนน่ะตัวเล็ก
พูนตัวเล็กอยู่
อืม
อืมอุ๊ย
ไปเบิ่ง
ไม่ใช่มีแต่กบนะเนี่ยปลาก็มี
ปลาก็ม
แม่นี
อืม
ปลาก็มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ก็ยังเล็กๆอยู่เพิ่งเอามาปล่อยใช่ไหมครับ
เห็นตัวเดียว ขนาด
ปลา
เห็นตัวเดียวแล้วเนี่ย
ปลานั่น เพิ่นก็เอาในบ่อที่บ่อใหญ่พู้น
อืม ครับ
เพิ่นน้ำมันแห้งเอามาใส่ในนี้
อืมดีครับดีครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โตครับ นี่มีมะขามด้วยนะฮะ
อื้อฮือ
มาออกดอกเชียว
มะขามปี
เฮ้ยเร็วนะเนี่ยเดี๋ยวก็มีฝักแล้วเนี่ย
มันเป็นบักขาม
ยังไงครับ
ไอ้ ตอ
ฮะ
กิ่งเอาจากต้นผักใหญ่ค่ะ
อ๋อโอเคตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง
มันก็เลยแบบ ติดลูกเร็ว
ออกดอกเร็ว
อืม
มะขามที่เพิ่นแช่อิ่มอะลูกใหญ่ๆ
มะขามแช่อิ่มลูกใหญ่ๆ
เออเอ้ย
อืม
ค่ะ
ที่ดินทั้งหมดเนี่ย หลายปานใดจักไร่ค่ะ
จักบ่รู้คือกัน
ใหญ่เดะเนี่ยหนูว่า
อืม
กว้าง
น่าจะหลายไร่อยู่
กว้างอยู่
อ่ะ เอ็มเดอร์ผมว่าเอาของฝากมาฝากป้าวันดีกว่า เพราะว่าแม่หน่อย
เหรอ ไม่รู้มากี่โมงใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะมาตอนไหน
อ่าก็ได้
เพิ่งจะออกไปนะ
ใช่เพิ่งจะออกไปด้วยแล้วเราก็ต้องมีธุระเดินทางต่อ
เออก็ได้ เดี๋ยวเราสิเมือแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ใช้เวลา 5 ชั่วโมง
ไปเดี๋ยวเอาของมา อ่ะเดี๋ยวไปเอาของมาก่อน
แล้วคืนนี้บ่ได้ไปบ้านอำเภอม่วงบ่ค่ะ
บ่ได้ไปจะตามแต่ศรี
อ๋อวันนี้จะไปธุระแล้วล่ะครับโทษนะครับ
ตามแต่ศรีสะเกษเหรอ
<laughs> อ่อน
อืม
นะครับตอนนี้ก็ได้เอาของฝากมาให้แม่หน่อยนะครับ ก็ไม่สบายเนาะ
ค่ะ
แต่มาแล้วไม่เจอ ฝากไว้กับป้าวันนะครับผมครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ของแมงกะบี้นะคะฝากให้แม่หน่อย
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่า ขอบคุณมากครับอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทองพูนทองพานละบัดนี้
อ่า อยู่ด้านหลังนะฮะ
เอ้ยว่า อยู่ด้านหลังย่างไปได้เล่นบ่
ใช่
ย่างไปทางนี้
ไปได้เลยนะครับ
โดบ่ตามแล้วแม่นบ่
บ่ เดี๋ยวสิดูมัน
จริงๆโดก็น่ารักแหละถ้าเกิดว่าไม่เห่าเราแล้วนะนายน่ะโด อยู่ตรงนี้แหละเฝ้าน้ำนะโด
น้องโดน้องโดนะ
อ๋อโดถ้าไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรหรอกเนี่ย
ไม่เขาเอ็มไป
ใช่ไหม
มันหวงของ
เดินใกล้เขา
ของโอเคเข้าใจเข้าใจ
เอ็มเดินไปใกล้เขาเมื่อกี้เนี่ย
เคยเห็นหมาแบบนี้เหมือนกัน มันจะห่วงของ
เขาก็เลยนึกว่าสีมารักของเขา
แม่นว่าแต่จะมาเอาหยังเอาหยัง
เขาก็
แพะชื่อทองพูนกับทองพาน
ทองพาน
ทองทาน
ทองพานตัวใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
ทองทาน
ทองทาน
จ้ะ
ทองทาน
ทองทาน
เขาทหารเหรอ
ทองพูน
ค่ะ
โอเคทองทาน ผมจะจำชื่อไว้นะครับ
เขาไปเบิ่งกัน นี่ก็เป็นนี่นะคะ
ทองพูนกับทองพานใน FC
ของเมือง ก็ บอกว่า
ทองพูนกับทองพาน ซึ่งรอบแรกอะผมไปมาแล้วแต่ผมเองก็ไม่รู้จะเรียกอย่างไร นะครับ ทองพูนทองพานทองทาน ใช่ไหมทองทานเนาะ มารอบสองแล้วทองพูนทองพาน ทองพานน่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้
เนี่ยทองคูณตัวเล็ก
อันนี้ทองทานนะครับทองทานคือตัวนี้นะครับส่วน
แมวน้อย
ทองพูนแบ้น้อยนะครับคือตัวนี้
เนี่ยแม่น้อย นี่ไงที่เขาไปให้ที่หลังห้านเนี่ยตัวนี้เลย
น่ารักจังเลย
เนี่ยทองคูณ
ทองพูนกับทองพานนะครับ
โอ้ ย ทำไมสวยอย่างนี้ลูก ดูดินิ่งเชีย
ต้องขออภัย FC นะเพราะว่าไม้มันกั้นอยู่ <laughs> บรรยากาศร้อนจังเลย
ทองทานนะคะทองทาน ดูสิตรงนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์
อันนี้ผมมารอบแรกแล้วนะครับก็เลยน้องเขาเลยนอนอยู่ รอบแรกเขามาทักทายดีอยู่นะครับ โอ้ตรงนี้มีมดแดงนะ โอ้นะครับโดนมดแดงเขาให้แล้วฮะ จบก่อน เจอมดแดงกัดเข้าไปโอ้โห อ่ะ แล้วก็ มาดูน้องวัวเนาะ นะครับ วัวมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7วัวมี7ตัวนะครับ ก็มีฟางอัดนะครับแล้วก็น้ำนะครับ คอกวัวนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็มาไกลมากนะครับก็คือว่าโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ ก็ค่อยๆสร้าง เนื้อสร้างตัวนะครับ จากเด็กน้อยธรรมดาธรรมดาเนาะตอนนี้สู่ซุปตา ลูกทุ่งหมอลำนะครับ ใครๆก็ยอมรับนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงแบบสุดยอดมากนะครับเพลงหมอลำเนี่ยคือแบบแค่น้องเอื้อนเพลงออกมานี่ก็ สะกดใจคนดูได้แล้วนะครับทุกคน โอ้ถ้าเสร็จก็คงสวยมากเลยเนาะนะครับเพราะว่ารากฐานนี่แน่นมากแข็งแรง สุดๆเลยนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาไม่เจอน้องไม่เจอคุณแม่นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่น้องอิงเราเข้าใจว่าน้องต้องนอนพักผ่อนนะครับ ซึ่งพวกเราเองมา เราไม่ได้รบกวนอะไรนะครับขอให้ได้มาสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ได้มีโอกาสมา ได้ถ่ายแบบนี้นะครับเพราะว่า โอกาสที่จะมาเนี่ยน้อยน้อยมากที่จะได้มาเพราะว่าผมเองอยู่ ต่างจังหวัดอยู่กำแพงเพชรนะครับไม่ได้มีรถยนต์อะไรมาได้นะครับ ก็ที่มาถ่ายรอบนี้เนี่ยนะครับเอ็มเดอร์เขายืมรถยนต์ของพี่ชายมานะครับ ปกติผมไม่มีรถผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่าย นะครับ ก็ รอบหน้าก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่า รถยนต์ต้องไปคืนพี่ชายเอ็มเดอร์แล้วนะครับ ก็ ผมก็ตามถ่ายเท่าที่ผมมีทุนทรัพย์นะฮะ มีทุนน้อยก็ตามที่เรา อยู่ได้กี่วันนะครับผม ก็สำหรับคืนนี้ที่อุบลนะครับอำเภอม่วง30นะฮะ เราก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับเพราะว่างบประมาณเราไม่พอแล้วนะครับ ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ แต่คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แบบว่า สักครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมานะครับที่บ้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็วันนี้ครับก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มานะทุกคนนะครับ ได้มาที่บ้านน้องอิ๋งนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ แดดก็ออกบ้างลมครึ้มบ้างนะฮะ ตอนนี้ ทีมงานช่างเขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ผมเองก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากมาย นะครับผม รถปูนนะฮะ นี่เทปูนนะครับ แต่ว่าเนื้อที่ทั้งหมดของ ที่ของน้องอิงนะก็ไม่มีใครรู้ข้อมูลนะเพราะว่าป้าวันเขาก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณไร่ได้ไหมล่ะ ประมาณเป็นไร่เนาะคิดว่านะครับ ก็ทุ่งนาข้างหลังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ โหแบบนี้นะครับ FC ครับเรียกว่าบ้านในฝันเลยนะครับ ผมเองโหถ้ามีขนาดนี้เนี่ยคือแบบโอ้โหยิ่งกว่าถูกหวย ในชีวิตเลยอีกนะครับ ของผมก็อยากมีบ้านปูนที่ถาวรเหมือนกันแต่ ขอแค่หลังแบบ สักห้องสองห้องแบบพออยู่ได้ก็พอนะ FC นะเพราะว่างบประมาณมันใช้เงินเยอะ นะครับ อันนี้น้องหญิงก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับที่ได้มีเงินมาสร้างบ้าน นะครับให้พ่อให้แม่ให้ตัวเองนะครับทำให้ ฐานะดีขึ้นนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นทุ่งนานะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นรถช่างมั้งรถช่างเขามาจอดนะครับ ถ้าบ้านใหม่เสร็จเนี่ยนะครับ เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฉลองตรงข้ามหน้าบ้านเลยไหมเนี่ย นะครับ เออเนาะ FC ว่าไหมครับถ้าเกิดว่าบ้านเสร็จเนี่ยฉลองเลยเนาะ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตรงข้ามหน้าบ้านเลยแต่ว่าขอให้ ข้าวนะเขาเกี่ยวออกหมดก่อนนะครับผม ถึงจะตั้งเวทีได้นะ ก็ขออนุญาต <laughs> เจ้าของนาผืนนี้ตั้งเวทีหมอลำตรงข้ามบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปเลยนะฮะดีไหมทุกคนดีไหม นะครับ ก็1 ปีนะครับ ที่ได้คุยกับป้าวันนะฮะ ก็คิดว่านะครับ ใช้เวลาไม่นาน นะฮะ1 ปีเท่านั้นนะครับ